สวัสดี FC จอหนนี่มือปราบพีเคารพรักครับกับบรรยากาศวันนี้เพิ่งเสร็จภารกิจเหนื่อยไข้ขึ้นเลยฮะครับลูกดองกับซอยเบียกได้ดีนะครับทุกแผนกทุกหน้าที่ต้องกราบขอบคุณนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศนะครับที่มาเที่ยวชมทุ่งนาผมด้วยคาราวาครับและต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องชาววงการไก่ชนที่เอาไก่มาร่วมสร้างสีงสันในสนามจอห์นนี่มือปราบวันนี้นัดหน้าวันเสาร์ที่26นะครับาช่องทางติดต่อผมคุยเรื่องไก่แอด ไอดีไลน์นะครับใส่แอดด้านหน้า J o N N E ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับวันนี้ก็ซื้อชาบูมาให้กับไอ้หนุ่มนี่ละนามเอ้ไม่คุ้นกันเลยคุณอามครับผมอาร์มนี่ละนามก็พร้อมจะไล่หนีเลยนะครับตอนนี้นะครับเบิร์นแล้วบ่ได้เรื่องครับแดกเราห้วยเมาแม่งไม่รู้เรื่องเวลากูใจดีกูใจดีนะครับเวลากัวมายด์กัวมายด์เด้อนี่ต้องขอใจ ทุกองค์กรมันมีกฎเกณฑ์และกติกาบ้านเมืองมันก็ยังมีกฎหมายเข้าใจวะมึงมาวันนั้นนะกูสงสารามึงคงตกกระกำลำบากมาหาที่พึ่งนะแต่จากมาอยู่นีก่กูกูก็ให้กินให้อยู่และให้นอนแต่วันหนึ่งหมู่บ้านคือนึ่งกับวันนี้มึงมากี่วันแล้ววะเนี่ย องวันครับวันนี้คือวันที่สองครับเรื่องที่สองอครับคือแรกมึงก็สร้างวีรกรรมสร้างวีรกรรมเอาง่ายๆคือภาษาบานผมก็คือบมผ่านมึงไม่ผ่านมึงไม่สามารถร่วมอยู่กับองคอ์กรที่เขาอยู่ก่อนมานี้ได้เข้าใจไหมคือมึงกูมไม่รู้หรอกว่านิสัยและสันดานมึงมันเป็นอย่างแบบไหนอย่างไร แต่ในขณะที่มาพบกันกับกูมันมีแต่ความว่าเพื่อนมนุษย์กูพร้อมให้ความช่วยเหลือครับแต่ในเมื่อมึงมาอยู่กับกูมึงก็ต้องรักษาไว้ซึ่งกติกาของกูครับกูบอกมึงว่าจะพึ่งแดกเล่าเวลากินกินเวลาเล่นกินเล่นเวลางานค่อยเป็นงานแต่มึงแดกแม่งทั้งวันเลยมึงไปเอาที่ไหนมาแดกมึงไปซื้อที่ไหนตอบออกไปซื้อที่ร้านกันครับ เวลาเขาใช้ไปซื้อของครับซื้อผู้เล็กซื้ออะไรผมก็เลยไปซื้อเพิ่มครับอ,อกินอเอาเกถข้าวกินกูก็ไม่ว่าแต่พฤติกรรมของมึงมึงกินแล้วมึงเละเทอมึงเข้าใจคำว่าเลเธอะไหมเอเมื่อคืนทุกคนในนี่ยี่สิบกว่าชีวิตเขาโหวตให้มึงออกจากความเขาโหวตกันเมื่อคืนนะเขาโหวตให้มึงออกไปแล้ว กูขอทุกคนไว้เมื่อคืนครับว่ากูขอดูพฤติกรรมมึงวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับว่ามึงจะเป็นอย่างไรพ่อกูก็ยังคิดว่าหมากูยังเลี้ยงไก่กูยังเลี้ยงสัตว์ต่างๆกูยังเลี้ยงคนมันพูดได้มันมีหัวจิตหัวใจกูลองเลยจะให้โอกาสมึงครับแต่มึงก็ยังเวลานี้เ <c oughs> มึงก็ยังเมาเหมือนเดิมเออมึงก็ยังเมาเหมือนเดิม ไอเมาทุกคนที่นี่เขากินเขาเมาไม่ว่ากันแต่เมาแล้วมึงนอนหวยหัวนึงก็ได้ไหมคนอื่นเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่าเดี๋ยวไปดับอีกมีอ่าคนอื่นเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเข้าใจไหมเอาไงดีจะเอายังไงดีเพราะว่าวันแรกกูก็ให้โอกาสมึงก็ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องกูได้เห็นเรียน วันนี้มีเอายังไงให้ดีชานี่ชาบูกูก็ซื้อมาให้กินอของดีๆน้องๆอยากกินอะไรก็กูกินอะไรน้องๆกูก็ต้องคิดด้วยกินกับกูปิดหม่องเสียงฟังอยู่ว่ะเพื่องมือลงตันไปเะเสียงัอไปได้จับดีพี่เสียงอยู่พี่ เดินลงมามึงก็ยังมีสภาพอย่างนี้อีกเอาไงดีอรัมีที่อยู่ใหม่ไหมมีครับฮะคิดว่ามีที่อยู่ที่เขาเมตตาเขาพอจะเลี้ยงดูมึงดีกว่าพี่ไหมไม่มีแล้วครับ ประเทศไทยนี่ผมเช็คหมดนะครับใน YouTube ครับเพราะว่าไอ้จดนี่เป็นคนที่ดีเนื้อตัวนคนช่วยเหลือคนเอาผมขอพูดภาษาไทยเนาะผมไม่พูดอีสานแล้วกันเนาะเอาแล้วสรุปแล้วพอมึงมาอยู่กูแล้วทำไมมึงไม่ทำตัวดีล่ะมื่อปากกูแล้วนี่ยว่ามึงจะไม่สร้างปัญหาให้กูมึงกิ่ทำสัญญานะเว้ยมึงจำคำพูดของกูได้ไหมว่ามึงจะไม่สร้างปัญหาให้กู เมื่อคืนมึงสร้างปัญหามึงเมาแล้วมึงอาละวาดมึงเมาแล้วมึงอาละวาดมึงจะเถียงเดี๋ยวบอกฟ้าเด้บอกคุ้ยกูเป็นมูงเลยเออ่าเถียงเออเขาก็เขากูเลี่ยงน้ำมก็น้ากูให้แดดกูสอนมึง้องฟังมึงอาจจะดีหรือซัวมากจากที่อื่นกูบงแต่เมื่ออยู่กูมึงต้องเป็นคนดีมึงพิดคำบอกกูมึงเข้าใจวะ่าเถียงกูโต๊บมึงต่อหน้าคนเด้เลย กูสงสารมึงพอแม่มึงอยู่สกูยังโมโหเลยลูกเมี่ยมึงอยู่สยังโมโหเลยเขามึงยังกินน้ำกูอยู่นี่เข้าใจว่าเด็กโตดีที่เขาให้มึงเขาบอกให้ทุกคนเขาบอกให้มึงกลับมือเศร้าแล้วมึงเข้าใจไหมแต่กูยังเลี้ยงมึงไว้จนถึงเวลานี้มันเท่าไหร่แล้วสามทุ่มแล้วนี่เออทาตัวให้ดีดิไม่งั้นมึงไปอยู่ที่อื่นมึงก็อยู่ไม่ได้มึงเข้าใจไหมกูก็สงสารมึงอยู่ แต่ในภายใต้ของความว่าสงสารกูต้องดูตัวกูด้วยไอ้เหี้ยบางครั้งแม่งเลี้ยงงูแม่งสัตว์งูงูพิษกูต้องตีแม่งก่อนตีนี่ตายก่อนด้วยเข้าใจไหมก่อนที่มันจะมากัดกูเ,เวลาฆ่ากูต,ต้องฆ่านะเวลาเลี้ยงกูต้องเลี้ยงเข้าใจไหมมันต้องมีทั้งพระเดชแล้วก็คุณกินเหล้ามันกินได้นะครับแต่มึงกินอย่าเลื้อน กูกำลังลงกูกำลังตำหนิมึงที่ว่าเมื่อคืนมึงกินเหล้าแล้วมึงฆราวาสมันใช่ไหมดีมึงไม่โดนกูกระทืบในจริงแล้วเขาให้มึงกลับตั้งแต่เช้าด้วยเอแต่กูยังให้โอกาสมึงอีกรอบสรุปแล้วจะขอแก้ตัวไหมจะขอแก้ตัวใหม่ครับแต่ว่าขอทำงานกับไอจดนี้และพฤติกรรม่ะจะแก้ตัวไหมพฤติกรรมก็ ก็ถึงเวลาแต่ว่าไม่กินเหล้าเวลางานขอว่าเลิกงานขอเัิกเป๊กสองเป๊กก่อครับได้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าผมขออย่างนึงเออวลาให้การขอให้บอกผมว่าเป็นอายละเอียดหน่อยต้องนี่ต้องนี่ต้องนี่ต้องเข้าให้ต้องเข้าให้ใจนะครับเออเพราะว่าผมว่าได้ว่าแบบเดียวเดียวแล้วเดียวมันบอกผมว่าละเอียด ผมพูดกันว่าเจ้าเอากระเาวไปให้ไก่แม่หน้าตัห้แม่โตอยู่ใส่ผมก็บูดกับหมพูดกันแบบนะจาว่ามียังมาคุยกับปูนะเราคำสั่งจากกูลงไปเราปฏิบัติตามคำสั่งทำตามหน้าที่ถ้าทำเกินหน้าที่ถือว่าน้ำใจนะทำตามหน้าที่ที่มอบหมายถ้าทำเกินถือว่าเป็นน้ำใจนะเออกูให้โอกาสแต่ม่รู้ว่าโอกาสนี้มึงจะได้อีกี่ชั่วโมงนะ นะพอดูแล้วกูบอกแล้วมึงมันบอกมันมันต้องไปตามทางของมึงนะอยู่กูไปไหนมึงก็อยู่ไปอะไรกัขาดเรือยังบอกกูกูพร้อมจะซัพพอร์ตแต่ตอนนี้ว่าได้ห้งก็คงจะอยู่กูพูดอะไรอืแต่กูดูแล้วมึงก็ห้องใหญ่ดูไปไหนเลยพฤติกรรมแบบนี้ครับเอาโอ้ยโอกาสอีกรอบนะกับว่รู้ว่าจะได้อยู่ถึงมืออื่นบอพี่น้องครับขันบ่เห็นมันมาถ่ายคลิปกระแสงว่า ต้องแยกข้างกับผมนะบอดีขึ้นไรหนีครับนะคือเลี้ยงไว้ไก่ผมก็เลียาากกลยเล้ยงหมูมากาไก่งัวคว่วยผมก็เลี้ยงแต่คนตกฝุกนใหยากจังมากมเลยไซผมก็เลี้ยงอยู่แต่เมื่อคืนสามปัญหาสามปัญหาให้ผมมีปัญหายู่ฟ้ามกินเหล่าเมาละอลาวาดัดอกินเหล่าเมาละอลาวาดัดอ,อทุกคนเขาโหวตให้ออกแต่ผมยังให้โอกาสอยู่ ยินบ,บ่าบุญยังบุมี้มองไปเออครับเอาเป็นว่าขันประหยี่น้องติดต่อมาเดี๋ยวกลับไปได้ก็เอากลับไปนะขันพร้อมจะกลับแต่ยินดีทรงคาร์ลพร้อมนะให้ผสมก็ไปกินพร้อมนะอ่ะโอเคมียคันมาหลายเอากินมึงนอง้อมข้าบุญซื้อให้มึงกินโซ่ถนอนห่อนให้งานาไม่เ,เมื่อยเอากินรู้สึกเ้ยกินบ่ กูเคยกูหยิบกูก็บ่เคยด้วกันมื่อกี้จากแคปเนี้ยงหรอกกูพูดเนี้ยงหรอกข้าวเจ้ามังตรงนี้กูใจเนาะดูเรื่องนะดูกูไส้คุยกันนเมื่อกี้ค่ำน,น,นะครับใหญ่กูบอกหลายรอบเด้อครับผมแล้วเมือนผมไปบอกว่าข้างนอกไปปล่าครับอืมอืมตามนั้น ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ห้เกียรติมารับชมคลิปนะครับล้วก็ขอบคุณทุกๆก,กำลังใจที่มาเที่ยวชมฟาร์มของผมพุ่งนาของผมนะครับผมขอเป็นกําลังใจทุกท่านกุศลผลบุญที่ผมสร้างและสิ่งที่ข้าวปลาน้าํายาปลาปิ้งเงินทองที่ผมซื้อให้มันกินขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้พบกับความสุขครับผมก็เป็นคนอย่างนี้ครับให้โอกาสแต่ถึงเวลามันก็ต้องเวลาแยกย้ายก็ต้องแยกย้ายครับไม่ใช่ว่าจะใจดีครับ ผมนี่โคตรเอามาหิดนะครับผมบอกให้นะครับผมเติบโตมาสายโจรครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับร่ำรำรวยนะครับเอากินมึงกินเป็นบ่ซื้อไม่กินนะกินไห้วดลาไปก่อนครับสวัสดีครับมผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเปิดปากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนนครับ